ผมก็ได้อาจจะใกล้เคียงนะครับอาจจะใกล้เคียงผมเป็นผู้ป่วย หลอดเลือดสมองตีบ มาก่อนนะครับนะผมมีประสบการณ์อยู่ในสถานบริการของรัฐนะครับซึ่งทำงานตามเวลานะครับรับเคสลงเคสตามเวลานะวันละ4เคส6เคสผมออกมาลงเวรลงมาก็มีงานต่อเนื่องอีก4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ยาวสุดถึงตี 2เพราะนั้นการทำงานที่ยาวมันส่งผลต่อระบบการทำงานของเราซึ่งมันควรจะเป็นเวลาพักผ่อนถูกต้องไหมตาม8อนะครับนะซึ่งผมก็ผิดในเรื่องของอาหารก็ผิดแล้วการทำงานที่หนักเกินก็ผิดแล้วมันส่งผลอะไรบ้างครับมันเกี่ยวข้องที่ผมจะแชร์ให้ก็คือมันเกี่ยวกับการทำงานของหัวใจ นะเพราะการบีบการปั๊มการจ่ายการส่งเลือดนะครับเมื่อ ปิตะเราหย่อนวาตะหย่อนมันก็จะส่งผลให้เกิดภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในร่างกายเราอันนี้ประสบการณ์ที่เป็นมาถามว่าจัดกระดูกได้ไหมจัดได้ครับ นะครับแต่เป็นโรคหัวใจต้องระวังในเรื่องของอาหารหรือว่าสมุนไพรที่เป็นออกฤทธิ์เบื่อเมานะครับนะมันจะไม่ถูกกันเพราะนั้นถ้าเกิดอันตรายถึงชีวิตได้เพราะนั้นต้องข้อควรระวังครับ นะครับพี่อิ๋วมีอะไรเสริมไหม
ค่ะขอบคุณมากค่ะท่านอาจารย์
คือพระอาจารย์ เคยผมก็เคยถามพระอาจารย์เหมือนกัน ว่าโรคหัวใจจัดได้ไหม ก็พระอาจารย์ก็บอกจัดได้แต่ระวังหน่อยสำหรับคนที่เขาเคยไปทำบอลลูนมาหรือว่ามีเครื่องช่วยอะไรที่อยู่ ภายในร่างกายเขาอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ควรเพราะว่าถ้าเราไปดึงไปหรือว่าไปทำแรงๆแล้ว ของเขาหลุดอ่ะ <laughs> งานงอก <laughs> ก็ต้องถามเขาว่ามัน ทำอะไรมาบ้างแล้วอะไรเงี้ยครับ ขั้นไหนแล้วอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ
โอเคค่ะสำหรับโรคหัวใจเนาะถ้าเป็นบายพาสก็จะใหญ่หน่อย ถูกไหมคะก็ต้องระวังมากๆถ้าเป็นบอลลูนก็จะขยาย ก็ซักประวัติเขาให้ละเอียดหมอก็ให้ความลุ่มลึกในการให้ประวัติแล้วก็วินิจฉัยก่อน ค่อยวางแผนการรักษา นะคะ
อาจารย์ค่ะเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่หนูกำลังฝึกอยู่อะค่ะ มีอาการไอ2-3ครั้งค่ะคือพอจัดแล้วมันเหมือนมันจะลงล็อกใช่ไหมคะมันก็เกิดอาการไอออกมาทำ2ครั้งก็ไอเหมือนกันแบบนี้แสดงว่าเลือดลมเรากำลังไหลเวียนดีเก็บแบบนี้หรือเปล่าคะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ เหมือนอันนี้ลองดูลักษณะเนาะจริงๆถ้าดูแล้วเราเหมือนมีความโก่งที่หลังนิดนึงอะค่ะเราเหมือนหายใจสั้น ใช่แล้วก็จะเหนื่อยง่ายพอจัดไปเนี่ยก็คือเหมือนช่วงบริเวณอก T10 11 12อ่ะมันทำให้เกิดการขยายตัวของปอดแล้วมันจะมีเหมือนไอแล้วคันๆออกมานิดนึงใช่เพราะว่าไอคันๆเพราะมันมีปิตะลอยความร้อนกำเดามันจะลอยออกมาตรงนั้นก็คือเปิดช่องทางเดินนะคะให้เราปรับสมดุลร่างกายมันจะดีต่อสุขภาพของเรานะคะค่ะ พยายามแล้วคราวนี้ลำดับต่อไปพยายามฝึกหายใจยาวๆ ให้ร่างกายมันจำสมองมันจำว่าเราหายใจยาว ค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะขออีกสักคำถามหนึ่งจะได้เหมาะกับเวลา
ราตรีสุทธิประภาจากโรงพยาบาลเสลภูมิค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของเรื่องไทรอยด์นะคะ จะเป็นข้อห้ามของการนวดก็เลยอยากทราบในเรื่องของการจัดกระดูกว่ามันเป็นข้อห้ามด้วยไหมคะในคนป่วยที่เป็นโรคไทรอยด์ค่ะ
ค่ะพระอาจารย์เชิญคำตอบค่ะ
สาววันนี้จะยกให้หมอหมดแล้วนะเนี่ย ไทรอยด์ก็จัดได้นะจัดได้ตัดได้ พวกไทรอยด์ทอนซิลเนี่ย ช่วยได้มากเลยจะเป็นช่วงคอเดี๋ยวมันจะมีภาพโปสเตอร์แจ็คมันไม่ได้ลงมาเนี่ยภาพเล็กๆไปเอามาแต่ภาพเล็กๆมาก่อนก็ได้ ที่มันมีนะมันจะมีภาพอยู่เกี่ยวกับซีข้อที่เท่าไหร่รักษาโรคเท่าไหร่อะไรในภาพโปสเตอร์อันใหญ่ก็มีแต่ไม่ได้เอาแขน จริงๆต้องแขนเลยคนจะได้จดอันนั้นเป็นกล้ามเนื้อไง ได้นะพวก อวัยวะภายในทุกส่วนเลยในร่างกายเนี่ย เราต้องเข้าใจโครงสร้างตั้งแต่สมองใหญ่สมองเล็กแล้วก็กระดูกไว้ไหนกระดูกอาจารย์ใหญ่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีเส้นประสาท ลอดไป ในรูใช่ไหมตอนนี้ แกนสมองแล้วเส้นประสาทแล้วก็ลอดลงไปมันครอบคลุมทุกอย่างเลยนะถ้าจากกระดูกถ้าอะไรนะ เส้นมันกระดูกทับเส้นหรือว่าเส้นมันจะทำให้เกิดโรคได้เยอะนะ ช่วยได้มากไมเกรนโอ้ย บางครั้งเนี่ยถ้าไปหาเรื่องหมอกระดูกเนี่ยถามว่า บำบัดหรือว่ารักษาโรคอะไรได้ไหมเกือบทุกโรคเลยนะที่เป็นอยู่ที่มันเนี่ยนะเกือบเยอะเหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยเส้นประสาทที่มันออกไปควบคุมตั้งแต่อวัยวะภายในเนี่ยตั้งแต่ปอดตับไตไส้พุงอะไรระบบขับถ่ายอะไรหมดอาตมาเองเนี่ยเวลาถ้าไม่สบายเนี่ยอาตมาไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะอาตมาจะไปหาอาจารย์ที่นวดจากกระดูกนะไปอาจารย์องค์นี้เดี๋ยว2 อาทิตย์ไปอาจารย์องค์นั้นเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งไปอาจารย์องค์นั้นเวียนกันไป แทบไม่ได้ค่อยได้เข้าไป อะไรนะโรงพยาบาลเลยนะเพราะว่ารู้สึกพอไปโดนจัดปุ๊บเรารู้สึกตัวไม่สบายแล้วไม่ว่าจะนอนไม่ค่อยหลับเอาละไปโดนจับคอก็แค่กลับมาก็หลับยาวถ่ายไม่ค่อยออกโอ้ยรู้สึกว่าเครียดหรือว่าอะไรถ่ายไม่ออกเอาไปจัดเดียวปุ๊บเดี๋ยวถ่ายดีแล้ว ไม่ว่าอะไรกินข้าวไม่ก็ท้องอืดท้องอะไรปุ๊บไปจัดได้หมดเลย ที่จัดมาเนี่ยส่วนมากอวัยวะภายในหรือว่าอันเนี้ยทอนซิลอะไรช่วยได้หมดเลยนะ ไม่เชื่อใครลองดูเนี่ยสมมติว่าใครที่ เด็กสาวอโศกเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะศีรษะเกตศีรษะอโศกเนี่ยจะเป็นนวดตั้งแต่เด็กๆแล้วนะอยู่กับหมอโก้หมอโก้ก็จับดัดแล้วดูถามเด็กเนี่ยไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยป่วยบ่อย ไม่ค่อยเจ็บบ่อยช่วยได้นะ โอเคตอนนี้เหลือเวลา10
ค่ะ
นาที
เดี๋ยวขอเสริมไทรอยด์เป็นพิษนิดนึงนะคะจริงๆถ้าทางแผนไทยเนี่ยการล้างพิษ ก็สำคัญมากเพราะว่าไทรอยด์มีภาวะความร้อนคือปิตตาวาตะกำเริบเสมหะหย่อน นะคะจริงๆนวดได้แล้วก็ล้างพิษจะดีมากเลยนะคะ ค่ะ
อ่ะโอเคโอ้อาตมาไปสอนหลายที่นะไปสอนที่ อุบลผ่านมาเนี่ยถามว่ามีคำถามไหมไม่มีคำถามเลย ไม่เข้าใจหมดเลยอาตมาชอบที่นี่มากนะสงสัยที่นี่แบบว่าชอบไมค์กันนักศึกษาที่นี่เก่งเหลือเกินคือว่าสนใจเพราะอาตมาเลยไม่อยากจะจับไมค์ว่าจับไมค์เดี๋ยวถามเดี๋ยวนั่นนะบ่ายโมงก็ไม่จบนะเพราะว่าเห็นตอนที่สาธิตยังไม่ทันให้ถามเลยถามเยอะเลยอาตมาก็โอ้โหอาตมาเลยรอบนี้เลยว่าให้หมอไซอิ๋วมาตอบดีกว่านะโอเคได้พอดีเวลาครึ่งชั่วโมงนะอาตมาก็โอเคแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นนะเราจะให้มีอะไรถามได้อีกนะทำไปเสร็จแล้วมีปัญหาอะไรถามได้ บางครั้งที่ จากประสบการณ์อาตมาเนี่ยอาตมาก็ ตอบนะถ้าที่เราไปเจอปัญหาเจออะไรถ้า ตอบไม่ได้ก็เดี๋ยวไปถาม อาจารย์ อะไรนะดาบน้อยไปไหนแล้วไม่รู้ ดาบน้อย ถ้าดาบน้อยไม่รู้ก็เดี๋ยวไปถามดาบใหญ่ <laughs> ไปถามได้นะที่ไม่ต้องกลัวนะใครมีอะไรถามได้ โอเคตอนนี้ก็สมควร แก่เวลาแล้วนะเดี๋ยวเราสงบจิตสงบใจสัก 1-2 นาทีเซฟความที่เราเรียนตอนเช้านี้นะในตอนเย็นนี้เราก็ตอนบ่ายเราก็จะเรียนท่านอนหงายนอนคว่ำไม่ใช่นอนคว่ำทวนนอนคว่ำแล้วจะขึ้นท่านอนหงายท่านั่ง แล้วก็ไม่แน่มีท่าอะไรที่ เก็บตกแล้วก็จะสอนไปบ้างนะท่าที่อะไร พยายามในตอนเย็นเห็นว่ามีตอนเย็นอีกไม่รู้เพราะเรานอนที่นี่หรือนอนข้างนอกนะถ้าตอนเย็นมีอีกอาตมาก็เหนื่อยหน่อยนะถ้าเดี๋ยวดูเหตุปัจจัยกันเพราะว่ามันมี3วันที่จริงตอนเย็นให้พักผ่อนนะถ้าเราอยากจะสนใจเกี่ยวกับเรื่อง ศาสตร์ตัวเลขเนี่ยไม่แน่เอาเป็นศาสตร์ตัวเลขดีกว่านะศาสตร์ตัวเลขมันจะได้ผ่อนคลายนะเพราะว่าร่างกายเราถ้าเรานวดมากๆตัดมากๆเนี่ยมันก็จะระบมนิดหน่อยมันก็จะปวดเมื่อยเราเป็นอะไรที่มันซอฟต์ๆนะแต่มามีศาสตร์เยอะนะที่มาให้พวกเราเนี่ยเรื่องแค่นวดถนอมหรือว่าจัดกระดูกอะไรเนี่ยแค่ หนึ่งใน16อย่างนะมันมีอีก16อย่างบางทีเด็ดๆก็ยังไม่ได้เอามาถ่ายทอดเท่าไหร่ตอนนี้จากรหัสชีวิตเนี่ยบางทีเอาไปมาไม่แน่นะคอร์สนี้เราเปิดอะไรนะนวดถนอมสุขภาพใช่ไหมแต่ไม่แน่พอมาเอ่ยถึงเรื่องดัดเรื่องนวดอะไรปุ๊บเนี่ยอาจจะทำให้แบบว่า อะไรนะเราติดใจเรื่องรหัสชีวิตก็ได้บางทีรหัสชีวิตเนี่ยดูเรื่องสุขภาพก็ได้ดูอะไรก็ได้เรามีปัญหาสุขภาพทำไมเป็นงี้เราจะถอดได้อ๋อทำไมมีปัญหากระดูกอ๋อเพราะเลข1มันเยอะ 4-5 ตัวเป็นปัญหาเลข4มาเยอะพวกที่มาทำดีท็อกเป็นมะเร็งเนื้องอกอะไรพวกนี้นะตระกูลมะเร็งทั้งหลายเนี่ยพวกมะเร็งทั้งหลายในท้องเนี่ยอ๋อมันมีเลข4เยอะมีเลข4แล้วก็รู้แล้วอ๋อเราจำเป็นต้องยอมรับเราต้องปรับปรุงเรื่องอาหารการกินหรือว่าอะไรเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องอะไรนะสายตาอ๋อมันมีเลข2เยอะหรือว่าอะไรนะมือเจ็บมืออะไรเนี่ยสายตาอะไรเนี่ยถ้าเป็นเมื่อกี้ใครพูดนะ ถามเรื่องไทรอยด์อ๋อสงสัยเลข3มีปัญหาเนี่ยสุขภาพตัวเลขก็สามารถจะเชื่อมโยงกับสุขภาพได้เหมือนกันนะเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวก็ตอนเย็นๆเดี๋ยวดูกันตารางอาจจะเปลี่ยนปรับปรุงนิดหน่อยนะเห็นว่า6 โมงเพราะว่าเห็นหลับเช้ากันนะดู2 ทุ่มให้หลับแล้วนะ แต่ถ้าไม่รู้ตอนเย็นทานข้าวกี่โมงเดี๋ยวก็ดูถ้าเราใกล้เกินกับหมอโก้อีกทีว่าเดี๋ยวจะปรับตารางเรียนนิดหน่อยนะ เดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวก็บ่ายโมงเหมือนเดิมนะมาเรียนบ่ายโมงก็บ่ายโมงถึงประมาณ5 โมงเย็นหรือกี่โมงเย็นเนี่ยนะไม่รู้จะมีกิจกรรมปัดวัดกวาดวัดลานวัดหรือเปล่าหรือว่ามีคนกวาดอยู่แล้วนะล้างห้องน้ำห้องส้วมอะไรก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง โอเคเช้านี้ก็พอสมควรกับเวลานะโอเคหายใจลึกๆโอมกันหนึ่งครั้ง โอ สงบจิตสงบใจนะเอาสิ่งที่เราผ่อนคลายกระดูกช่องคอช่องอกช่องเอวข้อเข่าข้อเท้าข้อมือข้ออะไรผ่อนคลาย อวัยวะภายในตั้งแต่ปอดตับหัวใจกระเพาะลำไส้ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ไต ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกมัดผ่อนคลาย ระบบประสาททุกเส้นผ่อนคลาย ระบบไหลเวียนเลือดทุกเส้นผ่อนคลาย ระบบสมองใหญ่สมองเล็กสมองซ้ายสมองขวา ผ่อนคลาย ทุกอย่างในร่างกายผ่อนคลายลมหายใจเราก็ผ่อนคลาย ตั้งแต่เช้ามาก้าวมาเราไหว้พระสวดมนต์ ไหว้ครูไหว้ปู่ เสร็จแล้วก็ได้มา ฟังความเป็นมา ตลอดจนถึง สาธิตท่านอนคว่ำเช็คส้นเท้า3ท่าเช็คกระดูกสันหลัง ลูบแล้วก็คลายกล้ามเนื้อเช็คกล้ามเนื้อสองข้างขูดมะพร้าว ตลอดจนถึง ท่าโมแป้งแล้วก็ ดัดกระดูกช่องคอช่องอก ผีเสื้อ นมมือ ยิงธนูกดจุดเวจง บอกกับตัวเองว่าโอ้ยมันง่ายมากๆเลย เราใช้เวลา3 วันก็จำได้หมดละ ฝรั่งมันก็ฉลาดมากแต่มันใช้เวลา6 ปี เราฉลาดกว่ามันหน่อยหนึ่ง ก็ใช้เวลา3 วันพอละ เราเซฟไว้สมองซ้ายซึมไว้สมองขวา แล้วเราก็จะเอาไปช่วยเหลือคนที่อยู่ในครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคนไข้ของเราที่รออยู่ แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆคนที่ให้สปอนเซอร์เรา ให้ใช้สถานที่ ไม่ว่าดาบน้อย หรือว่าเจ้าของสถานที่ที่สนับสนุนที่ก่อสร้างที่อะไรทั้งหลาย แผ่เมตตาขอให้สุขภาพแข็งแรง ให้เราได้ใช้สถานที่ แผ่เมตตาให้อาจารย์ของเรา ไม่ว่าอาจารย์โก้อาจารย์ขวัญดินอาจารย์แก่นฟ้า ที่เป็นผู้ดูแล ไม่ว่าโรงเรียนโครงการสุขภาพของเราตรงนี้ ขอสุขภาพแข็งแรง แผ่เมตตาไปให้คนทั่วศรีสะเกษน้ำที่ไหนล้นก็ขอให้มันลดลงเร็วไวๆ ขอให้ปลอดภัย แผ่เมตตาให้คนทั้งภาคอีสาน ที่น้ำกำลังไหลมาเทมากำลังจะท่วม ก็ขอให้มันไปทางอื่นไหลไปลงน้ำโขง เร็วๆไวๆอย่าท่วมนาน ข้าวอะไรก็แผ่เมตตาให้ อย่าลืมแผ่เมตตาไปให้เด็ก33ศพ ที่ผ่านไป 3-4 วันที่แล้ว ขอไปตรงสุคติสุคติ อโหสิกรรมให้คนผู้ตายด้วย แล้วก็คนผู้ฆ่าด้วย ทุกคนมีกรรมเป็นของตนทุกกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นพวกพ้อง มีกรรม เป็นของของตน ก็ไปพร้อมกันก็ขอเขาจงไปดีๆไปสู่สุคติ แผ่เมตตาให้คนทั้งโลกเลยนะทั่วประเทศไทยเลย จงปลอดภัยน้ำท่วม ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข แผ่เมตตาให้ทางยูเครนรัสเซียขอให้สู่กันด้วยสันติสามัคคีรักกัน อย่าได้เกิดสงคราม แผ่เมตตาไปถึงจักรวาลเลย ขอให้คนทั้งอยู่ทั้งโลกทั้งจักรวาลอยู่เป็นพี่น้องกันด้วยสามัคคีกัน มีความสุขความสงบ แต่เมตตาไปถึงมนุษย์ต่างดาวเลยนะขอให้ทุกคนอย่าไป รังควานกัน นัตถิสันติปรังสุขขังนะสุขอื่นยิ่งความสงบไม่มีมโนบุทามโนธรรมามโนเศรษฐามโนมายา ใจเป็นประธานใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าเราหาใจให้เจอเราก็จะเป็นสุข โอเคเมื่อจิตใจเราสงบแล้ว เราจะแผ่เมตตาพร้อมกันสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย เป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ไหว้พระพร้อมกันอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา หายใจลึกๆโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง โอ ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หกครั้ง เย้ ไม่เย่ไม่ดังเลยเอาใหม่ ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หกครั้ง โอเคเอาไฮไฟกับคนข้างๆโอ้ยทำไมคุณเก่งจริงๆ สุดยอดเลย